สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRIMON READ ค่ะ
ค่ะ เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนการเงิน เพิ่มเติมไฟในการทำงานต้นสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยหนังสือที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRIMON READ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็น Special Clip Episode ที่หนึ่งนะคะ วันนี้พิงค์กับจุ๊บแจงจะมา review ที่อ่านหนังสือตามรอยผู้ว่าชัชชาติว่าเป็นยังไงนะคะ พิงค์เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> รู้สึกว่าคุณชัชชาติอ่านเยอะมาก แล้วก็เป็นอ่านที่แบบหนังสือที่แบบต้องใช้ความคิดเยอะมาก
จริง อันนี้เห็นด้วยแต่ละเล่มก็คือรู้สึกว่าเออมันมันก็ยาวเนาะสามร้อยสี่ร้อยหน้าอย่างเงี้ยที่พิงอ่าน Think Again
จริง
เล่มอื่นก็สามร้อยกว่าหน้าอัพนะ แล้วแบบบางเล่มบางเล่มเขาก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ แต่เราอ่านภาษาไทยกัน
อืมเขาอะรู้สึกว่าเราทำกันเดือนหนึ่งอะคือเราอ่านหนังสือเยอะมากในแต่ละคือถึงแม้ว่า จุ๊บจะอ่านแค่ต้นวีคเขาอ่านปลายวีคอะวีคละเล่มอะคือเขารู้สึกว่าเขาอ่านเยอะมากจากปกติ
จริงคือปกติอ่ะพวกเราเหมือนซื้อมาดองไม่ได้อ่านเนาะ
<laughs>
เอออันนี้เลยแบบทำให้พวกเราต้องมานั่งอ่านก็แบบเอ้ยก็ใช้ได้เนาะเดือนนึงได้คนละประมาณ
มาก
สามสี่ เล่มก็แบบเออดีเนาะ
อืม อืมก็คือรู้สึกว่าทำให้แบบได้อ่านเยอะแล้วก็ได้ใช้ความคิดไปกับหนังสือเยอะมากจากปกติที่แบบว่าอ่านแบบ เต่าคลานบางทีก็อ่านไม่จบบางทีก็ดองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้แบบเออต้องทำยังไงก็ได้ให้จบ
อืมก็รู้สึกว่าเป็น
แล้วก็
challenge ดี
ใช่แล้วก็แต่ละเล่มก็รู้สึกว่าเนื้อหาหลายอันมันก็ดูเป็นไปในทางเดียวกันเนาะ
อืมของจุ๊บเป็นไงบ้างนะ
ของเขาก็หลักๆจะเป็นทางแบบสตาร์ทอัพใช่ไหมเทคโนโลย
อืมี
ก็รู้สึกสนุกดีนะแบบดูแบบเออมันบางเรื่องอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนก็เพิ่งมารู้จากเล่มที่อ่านนี่แหละอย่างเล่มแบบที่ล่าสุด ที่อ่านไป เอ ไอ อะเล่มนี้ก็คืออ่านมาสี่เล่มนะชอบ เอ ไอ สุดมันดี
เออ เออเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แหวกแนวจากก่อนหน้าที่จุ๊บเล่ามาจากทั้งหมดที่เขาฟังมาเนาะ ว่าแบบ เอไอ
อืม
มันเปิดโลกเราอะ
ใช่แล้วพิงอ่ะที่อ่านมา
แต่แต่ยังอยู่บนพื้นฐาน
อืม
เขาอ่านส่วนมากของเขาก็คือใช้ความคิดหนักมากในเรื่องตั้งแต่อันแรกเลยของเขาเป็น Design Thinking แบบ Designing Your Life อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบฉันต้องคิดกับชีวิตฉันเยอะได้ใช้เวลากับการพิจารณาชีวิตตัวเองไปตามหนังสือ <laughs> รู้สึกว่าแบบว่าเป็นเป็นอะไรที่ใช้สมองเยอะกว่าปกติ
เออก็คือไม่ง่ายเลยนะแบบอ่านแต่ละเล่มมันแบบมันต้องคิดตามอ่ะ
ใช่ อืมแล้วของเขาเล่นแนวจิตวิทยาแล้วแบบถ้าเล่มไหนที่หนังสือมันข้างหลังอ่ะเป็นหมวดจิตวิทยามันจะเล่นกับข้อมูลแล้วก็แบบมันใช้เนื้อหาเยอะมากในการที่จะแบบทฤษฎีเข้ามาแทรกบวกเคสบวกอะไรเงี้ยก็คืออ่านมาแล้วก็ต้องมาเล่าแบบ scope ให้ฟังแบบ เอาเรียกอะไรรวบตึงว่ะแบบให้ฟังให้ทันภายในยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็คือแบบมี late ไปเยอะเลย
เออจริงที่อัดมาหลายคลิปบอกจะแบบสิบห้ายี่สิบนาทีทำไม่ค่อยได้นะจ๊ะก็คือส่วนใหญ่ทุกอันก็คือ
อืม เออ
ส่วนใหญ่ทุกอันก็คือแบบว่าสามสิบนาทีอัพ
ใช่แล้วแบบอย่างเล่มอย่างเล่ม Design Thinking มันจะเบาๆเรื่องกับแนวคิดการ Design Thinking ใช่ไหมแค่แบบปรับเปลี่ยนในความคิดใช่ไหมแต่ว่าพอมา Think Again สอง episode ก็คือแบบ ฉันตาย
ก็คือคิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจะพูดยังไง
เออ
ให้มันกระชับดี
คือเขาอะรู้สึกว่าเป็นการเป็นการพูดถึงแบบ abstract มากในเรื่องของการใช้ความคิดแบบปกติเราพูดถึงความคิดเราไม่ค่อยมีนิยามเกี่ยวกับมันลึกเยอะอะไรกันขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับหนังสือมันทำให้เราต้องตีออกมาเป็นสอง part แล้วแบบในแต่ละ part คือมันเต็มที่กับการวิเคราะห์ความหมายของความคิดอีกทีซึ่งแบบ เขาคิดว่าแบบเยอะมากในการที่จะแบบคิดตามแล้วก็ใช้สมองอะ
อืมใช่มันรู้สึกแบบ
อืม
เออไม่ง่ายเลยเนาะมันมันมันอ่านแล้วมันเหมือนตอนแรกตั้งตีมไว้ผ่อนคลายปรากฏเออมันต้องคิดคิดเยอะกว่าที่คิดแฮะ
ใช่ คือคืออ่านไปอ่านมามาคุยกับจุ๊บปุ๊บคิดได้ใจว่าเฮ้ยแบบคุณผู้ฟังจ๋าผ่อนคลายกับเราจริงๆหรือเปล่าวะในวันศุกร์
อ่าแต่เราแต่เราก็มองว่าเอออย่างน้อยก็แบบอ่านอะไรที่ทำให้แบบมีจุดเอ๊ะของทุกคนเนี่ยได้กลับไปเอ๊ะยังไงนะกลับไปทบทวนสิ่งที่เรา
เครียดเลยอ่ะ เออ
ไปกลับไปทบทวนสิ่งที่เราทำมา
แต่พอเอาจริงพอเราอ่านอ่ะเราจะเห็นความสำคัญของการคิดใหม่แต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆคือไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับการกลับไปคิดทบทวนมากเท่ากับอ่านแล้วนะ
อืม
เออเพราะว่าเวลาเราคุยกันเราจะถกว่าอ้าวเราต้องคิดทบทวนเหรอเนี่ยคือแบบมีความรู้สึกว่าจริงๆชีวิตมันต้องคิดทบทวนเยอะมากอะซึ่งแบบเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าที่ควรอะ
อืม อืมก็จริงแหละเอ้ยแต่ว่าเขารู้สึกว่า เขาอะเคยอ่านเล่มแนวอื่นเหมือนกันที่ทำให้เขาอะต้องกลับมาคิดบ่อย ไว้ไว้ไว้อันรอบอื่นๆหลังกันเดือนธีมอื่นๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเราว่ามันเราเจออยู่สองเล่มอะเดี๋ยวไว้เดือนไหนสักเดือนมันเป็นเล่มที่แบบ
อืม
ทำให้ต้องกลับมาคิดเหมือนกันอะแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นของพิงค์มันจะเป็นแบบกลับมาคิดโดยมียกเคสแล้วก็มีงานวิจัยหลายอันใช่ปะแต่เล่มที่เขาเคยอ่านมามันจะเป็นเล่มที่แบบ
อืม อืม
เขาเขาไม่ได้มีเนื้อหาเยอะอะแต่เขาจะมีคำถามอยู่อยู่ตลอดแล้วหลายอันตอนนั้นที่เราเคยอ่านเรารู้สึกเราตอบไม่ได้อะมันเป็นเรื่องที่ถามเกี่ยวกับตัวเราเองนะแล้วเราก็เลยเออทำให้ได้ได้กลับมาทบทวนเยอะเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟัง
อืม เอามาฝากกันสรุปก็คือของเขาเป็นในเรื่องของแนวการที่แบบว่าใช้ความคิดกับตัวเองแล้วก็คิดในเรื่องของตัวเองแล้วก็คิดเผื่อคนอื่นพูดถึงการโน้มน้าวคนอื่นเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหรือว่าแบบอยู่ด้วยกันได้ในสังคมที่จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งกันแล้วก็เกิดผลประโยชน์ที่ดีขึ้นระหว่างคนสองคนอะไรทำนองเนี้ย มันก็
อืม
ออกแนวยังไงวะแบบออกแนวแบบมิตรสัมพันธ์มิตรไมตรีหรือว่าการอยู่ร่วมกันเน้นแบบฮูแมนไหม
อืมก็คือของพิงค์ประมาณว่ารู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น
อืม อืมมันเหมือนกับแบบพฤพฤติกรรมมนุษย์เหรอวะอะไรประมาณนั้นนะเป็นแบบวิถีไลฟ์อะไรประมาณนั้นเออแต่ของจุ๊บก็แบบแต่ถ้าพูดไปอ่ะที่จุ๊บเอามาฝากอ่ะพวกสตาร์ทอัพเนี่ยสตาร์ทอัพจุ๊บตอน
อืม
Zero to One ก็เกี่ยวข้องมาถึง design thinking ด้วยนะ
อืมใช่มันก็
เออเหมือนพื้นฐานมันเกี่ยวข้องกันอ่ะ
อืมเหมือนหลักคิดทั้งในการดำเนินชีวิตแล้วก็การอ่ะก่อตั้งบริษัทหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีความคล้ายๆกัน
จริงก็คือแบบอ่านแล้วเราเชื่อมโยงกันได้ถ้าคุณผู้ฟังอ่านตามเราแบบทั้งแปดเล่ม
เยอะมาก
ไม่แปดดิเจ็ดเล่มเออ <laughs> แล้วแบบเขาอ่ะชอบชอบทุกเล่มของจุ๊บเลยนะก็คือแบบเหมือนสตาร์ทอัพอะเขาก็เปิดโลกเหมือนกันแบบเป็นการเริ่มต้นจุดประกายให้เขาสนใจใช่ไหมแล้วก็พอมาเล่มต่อไปเป็น Power of Habit อะไรของจุ๊บอะ
The Power of Habit
ก็แบบ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเออเออเป็นเป็นเป็นแบบอะไรนะจุดเล็กๆน้อยๆที่เราก็เป็นเรื่องนิสัยไงก็คือแบบ ทำให้เราแบบ เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจเป็นประจำวันไงใครจะคิดเปลี่ยนแบบเหมือนจุ๊บจะแบบออกแนวที่แบบว่าฉันต้องตั้งโกนะฉันต้องเปลี่ยนนะแล้วฉันจะทำได้อะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่ามี
อืม
power ดีอะ
อืมจริงเล่มนี้อ่านแล้วก็รู้สึกสนุกเหมือนกันเหมือนแบบเออจริงๆใครๆก็เปลี่ยนนิสัยแย่ๆได้นะแค่รู้จักเอาเทคนิคนี้ไปลองปรับใช้
เออได้เทคนิคใหม่ๆแล้วแบบพอไปกริดอย่างเงี้ยโอ้ยเปิดโลกอีกแหละเพราะว่ากริดเนี่ย <laughs> นึกถึงมีดสั้นมันก็จะตลกไปไหมแต่แบบก็คิดได้แค่นั้นจริงๆอะ
เออมันดูแบบอะไรวะกรีดตารางเหรอช่องตารางหรือว่าแบบเอออะไรพวกนี้
แต่ชอบตรงที่แบบมันเอามาตีความให้เราเป็นสมการเรื่องความทรหดนั่นนะคือแบบชอบมากทำให้เราเห็นเหมือนส่วนมากเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าให้ตีค่าของความการตัดสินใจให้ตีค่าเป็นเลขได้เพื่อให้เห็นมูลค่าหรือว่าคะแนนที่มันชัดเจนเพื่อประกอบการตัดสินใจจากการที่เราตอนแรกเราใช้ feeling ในการตัดสินใจอะแต่ถ้าเราตีค่าของมันเหมือนกับให้คะแนนกับมันแล้วเราก็บวกบวกบวกกันอะเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องตัดสินใจเรื่องจริงมันคืออะไรอะอันเนี้ยก็เป็นสมการที่แบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำให้เราอ่ะจินตนาการถึงความทรหดได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นคือมีเรียกมีพารามิเตอร์ในการให้เราวัดอ่ะ
อืม
เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นว่าเราทรหดได้มากแค่ไหนโดยต้องอาศัยอะไรบ้างอะถ้าแบบเราไม่ได้พูดถึงสมการแล้วเรามาพูดว่าอ๋อถ้าเธอจะทรหดนะเธอต้องมีความพยายามนะมี passion นะเราก็นึกไม่ออกหรอกว่าแบบ
อืม
ฉันต้องมีแล้วยังไงต่อล่ะแต่พอคุณมาบอกว่า คูณกันอันนี้คูณอันนี้แล้วพออย่างนี้ก็ต้องไปคูณกันนี้อีกคือแบบเป็นสองเท่าอะไรเงี้ยอ้าวมันเห็นภาพว่าว่ามันเป็นเท่าของเท่านะอะไรเงี้ยคือแบบเห็นภาพว่าปริมาณที่มากขึ้นของความทรหดมันขึ้นกับ passion หรือขึ้นความความพยายามอะไรเงี้ยอันนี้คือเห็นภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ชอบ
อืมอืมพูดถึงเล่มนี้เราก็รู้สึกชอบเหมือนกันมันทำให้ รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเราต้องกลับมาทบทวนแล้วว่า อะไรอ่ะที่เราจะ invest เวลา ไปกับมันอ่ะเพื่อที่อะไรที่เราอยากจะไปถึงอ่ะเหมือนแบบต้องกลับมาคิด
เออ เขาเรียกอะไรเป็นคะแนนค่าถ่วงน้ำหนัก <laughs> ไม่ใช่เป็นการคำนวณเออเออ
เพราะว่าแบบอ่านเล่มนี้จบอะสิ่งที่แต่ละคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำอะเขาอะใช้เวลาไปกับมันกันเยอะมากเลยเนาะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันแบบให้นึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกอะเนาะว่าแบบ
ทำนองนั้น
เขาต้องฝึกฝนพยายามประมาณสองรอบของเขาก็ใช้เวลามากี่ปีอะเนาะว่าเขาจะไปถึงจุดนั้น
อืม
ก็เลยแบบเออแล้วเราล่ะ
เขาทึ่ง
เราเราจะทำอะไรดีนะที่เราจะอยู่ได้นานหลายปีขนาดนั้น
ใช่
<laughs> แล้วเราก็ enjoy กับมัน
<laughs> ใช่ เออแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าคือมันเชื่อมโยงกันในแต่ละด้านที่เราเอามาเล่าให้ฟังคือมันประกอบกันได้อย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าเราความทรหดในสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะทำอ่ะมันก็จะเชื่อมโยงไปสมมติถ้าเราทันโลกไปกับ เอ ไอ อ่ะมันก็จะเชื่อมต่อว่าแล้วฉันจะแบบ ทรหดไปกับอาชีพไหนที่ฉันจะเป็นในอนาคตเพื่อให้ เอ ไอ มาทดแทนอ่ะมันก็บูรณาการได้ว่ะอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืม
ที่เอามาฝากวันจันทร์นะคะรู้สึกว่ามันปลุกปลุกไฟปลุกไฟในชีวิตตัวเองให้รู้สึกว่าฉันต้องแบบมี power ที่จะทำนะแบบมีชีวิตอยู่ต่ออะไรอย่างงี้ป่ะวะ <laughs> คือสุดท้ายเหมือนที่จุ๊บบอกเออเออเหมือนที่จุ๊บบอกว่ากริดอะสมมติ
Survival
power of habit มันแบบมันมันอาจจะน้ำหนักเบามากกว่าเล่มอื่นอะไรเงี้ยในการที่จะเปลี่ยนนิสัยคนเราอาจจะยากที่จะเปลี่ยนนิสัยใช่ไหมแต่พอมันมีกริดอะที่มันโปรยคำมาว่าอะไรนะที่มันแบบไม่มีแต้มต่อในชีวิตอะโอ้
เออ
โหไฟในตากูลุกโผล่เลยจ้า <laughs> แบบโอเคสู้เขา
เอ้ยตอนที่เราเห็นหน้าปกอ่ะเรานึกถึงพี่หนึ่งจักรวาลที่เขาทำดนตรีในรายการว่าเราเคยฟังสัมภาษณ์ว่าแบบเขาแบบเล่นดนตรีมาแบบใช้เวลาฝึกซ้อมหรือว่าแบบเล่นมาแบบเยอะอลังการมากจนเขามีวันเนี้ยเพราะว่าโอ้โหเขาใช้เวลาไปกับตรงนี้ไปตั้งเท่าไหร่อ่ะเหมือนกิจนั่นแหละจนเขาแบบเออเก่งมาก
<laughs> ใช่ คือ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าตอนที่เขาเล่นเปียโนอ่ะเขารู้สึกว่าเนี่ยมันอยู่ในเมโลดี้มันอยู่ในหู คือปกติคือเขาเป็นคนเล่นดนตรีไทยแล้วก็เขาก็จะรู้ว่าคนที่ สามารถที่จะคลำโน้ตได้จากการฟังเนี่ยมันคือการเล่นมานานระยะหนึ่งที่จะแบบคลำโน้ตได้โดยที่ไม่ต้องรู้ว่าโน้ตจริงๆของเพลงเนี่ยคืออะไรคือแกะมาจากหูเลยที่ได้ยินเสียงโทนอย่างเงี้ยนะเขารู้สึกว่าก็คือเขาเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆก็คือชอบชอบชอบฟังเขาเวลาเขาแกะโน้ตตามรายการเพลง
อืม ก็คือ ก็คือ การที่เขาจะมาจุดนี้ได้เขาฝึกมาเบอร์ไหนขนาดไหนใช้เวลาไปกับมันแค่ไหนว่าเขาจะแบบ
<laughs> ใช่ใช่
ทำได้แบบสุดยอดขนาดนี้อะเนาะ
จริงจริงคือแบบหูเขาต้องแบบจำแล้วก็ตั้งใจฟังแล้วก็คุ้นกับมันจริงๆอ่ะเออแบบเหมือนเราทำงานอยู่ใน spinal cord ใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะอยู่แบบอยู่ในหูอยู่แล้วอะเออคือจำได้อ่ะ
อยู่ อยู่ที่หูค่ะ
<laughs> ใช่
เออ
มันมันจะมีนะมันจะมีแบบว่าในหมู่นักดนตรีอ่ะมันจะมีแบบว่าให้ปิดตาแล้วใช้หูฟังแล้วก็ให้เพื่อนเคาะโน้ตแล้วทายว่าโน้ตตัวเนี้ยคือเสียงอะไร
อืมอืมอืมนึกออกนึกออกเคยเคยเห็นในเรื่อง Season Change อ่ะ
ใช่ <laughs> ใช่มันก็จะแบบคนที่แบบจำได้คือโคตรโคตรนับถือโคตรเท่เลยอ่ะ
โหดีมากเออ
<laughs> ใช่
นั่นแหละส่วนเล่มของพิงก็ตามนั้นเลยรู้จักตัวเองนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นให้ได้ไปโน้มน้าวผู้อื่นให้ได้ก็รู้สึกว่าได้เทคเทคนิคหลายอันนะเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนแบบบางทีเราก็มีปัญหากับการติดต่อแผนกอื่นหรือว่าคนในแผนกอะไรเงี้ยเราจะได้รู้วิธีไปเจรจากับเขาแต่ไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะที่พิงเล่าอ่ะเรารู้สึกว่าตูต้องหยุดยั้งอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน
เหมือนเล่ม ใช่ ใช่ <laughs> เขารู้สึกว่าพอเรามาอ่านเรื่องจิตวิทยามันรู้สึกเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าการพัฒนาตัวเองอีกอะคือมันต้องแบบมองคนอื่นด้วยอะมันรู้สึกเหนื่อยกับการพยายามต้องโน้มน้าวคนอื่นด้วยอะจุ๊บเข้าใจปะคือเราต้องประนีประนอมเราต้องแบบอะไรวะเขาเรียกน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอย่างเงี้ยเหรอเพื่อให้มันราบรื่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ่านไปก็เหนื่อยนะเอาจริงก็คือเหนื่อยไปกับมันอะกับการที่ต้องเรียนรู้ชีวิตคนอื่นเรียนรู้ความคิดคนอื่นอะไรเงี้ยเพื่อเข้าใจจริงๆอะ
อืม อืม มันเหนื่อยไหมเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยแหละอย่างที่พิงทุกข้อของพิงที่มันจะต้องแบบเอาใจใส่ผู้อื่น <laughs> จำผู้อื่นให้ได้หรืออะไรเงี้ยโอ้บางทีก็ลืม
<laughs> เออใช่เนี่ยยากมาก
เออแต่ว่าถ้าเราอยากจะทำเรื่องนั้นให้มาสำเร็จเจรจากับคนนี้ให้สำเร็จยังไงก็ต้องใช้เทคนิคเหล่านี้แหละคิดว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะมันมันรู้สึกว่าถ้าเราทำได้มันก็จะการพูดคุยขอความช่วยเหลือหรือเรื่องใดๆที่พูดออกไปมันน่าจะแบบตามที่เราตั้งเอาไว้ตั้งใจเอาไว้อะแต่ก็
อืม อืม
ต้องเหนื่อยหน่อยแหละอ่ะเก็บรายละเอียดคนอื่น
<laughs> สมมติของจูเป็นการ challenge แบบตรงๆเพื่อตัวเองแต่ของเขาคือ challenge เพื่อคนอื่นด้วยอะลอง challenge ดูสักข้อสองข้อก็ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนยากนิดนึง
เออ แต่ก็ดูเอาไปใช้ได้จริงอยู่ ก็ต้องเนี่ย เอาไว้ตอนไหนเอาลองไปใช้แล้ว เป็นอย่างไรเราอาจจะมาเม้าท์มอยกันอีกทีได้นะคะ
อืม ลืมทุกทีนับหนึ่งถึงสิบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฟิลขาดไม่ใช่
อารมณ์มันหนึ่งร้อยแล้วอ่ะ จะดึงลงมายังไงดี ไม่ด่า ไม่ด่า
<laughs> นับใหม่นับใหม่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน
<laughs> โอเค เราก็ review เดือนสิงหาคมนะคะ กันประมาณนี้นะคะ ว่าธีมของคุณชัชชาติอ่านที่เราเอามาเป็นตัวแทนหนังสือที่เราหยิบมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นธีมของคุณชัชชาติอ่านจริงๆเนาะ จริงๆยังมีอีกหลายเล่มเลยเขาเห็นแหละ
ทั้งหมดไม่ไหว
ก็หยิบเรื่องที่เราสนใจ เออ ก็หยิบเป็นพื้นฐานว่าเราสนใจเรื่องไหนก็หยิบมา review ให้เพื่อนๆฟังแล้วก็พูดคุยกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ พิงกับจุ๊บแจงก็คือขอปิด Special Episode นะคะ ไป พร้อมๆกับสิ้นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ก็เดือนหน้ามี ธีมใหม่ มาคุยให้ฟังกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีปล่อย โรดแมปใน Twitter นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดตามกันก็เอ่อเข้าไปติดตามได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีโรดแมปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนว่าเดือนหน้าจะเป็นธีมอะไรหนังสือประมาณไหนนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิงค์กับจุ๊บแจงนะคะ ก็ต้องไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบหนังสือที่เราแนะนำนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยค่ะ นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRIMONREAD และ Discord FRIMONREAD มีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ